Test, test, test.
ไม่ต้อง test แล้วเขาถ่ายกันแล้วโธ่เออเออ
O O
พอ
O.
A alligator
Alligator.
โอเค
Day.
แตนแตนแตนแอะ upside down นั่นมันตัว B upside down สลับสิ turn it around
L.
Daddy Homeschool ใน Daddy Homeschool วันนี้เนี่ยนะครับ
Test, test, test.
ฮะ
Test, test, test.
ไม่ต้อง test แล้วเขาถ่ายกันแล้วโธ่โธ่มิสเตอร์วิลเบิร์ตครับแหมนี่มืออาชีพแต่ยังมืออาชีพไม่สุดนั่นเองเนี่ยนะครับ so วันนี้เนี่ยนะครับใน Daddy Homeschool ของเราเนี่ยนะครับ เราจะมาสอนเทคนิคเนี่ยนะครับ ที่ผมก็ทำกับลูกๆผม แล้วก็ทำกับลูกศิษย์แล้วก็ครูทั้งประเทศแล้วก็ทั้งโลกเลยนะฮะเขาสอนกันนั่นเองนะครับนั่นก็คือเมื่อไหร่ที่ลูกของเราไม่ได้ไปโรงเรียนต้องมาอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมาทำให้เด็ก 5 ขวบเนี่ยนะครับเพิ่ง 5 ขวบเนี่ยไม่นานเนี่ยนะครับ มาเริ่มรู้จักแล้วก็ทำการเขาเรียกว่าเข้าใจกับตัวอักษร A B C นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาใช้หนังสือ Little Winston นั่นเองเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะ
ตอนไหนจะทำน้องวิวอะ
อ๋อตอนไหนจะทำหนังสือไว้เปิดแล้วครับ โอ้ดราม่าดราม่าไม่ต้องงอนนะครับเดี๋ยวทำให้นะครับในหันมาดูกล้องนิดนึงครับ ในกล้องอยู่ทางนี้ครับ วันนี้นะครับเราจะมาดู A B C เราจะมาสอนเนี่ยนะครับ ลูกของเราให้รู้จักกับตัวอักษร A B C แล้วเดี๋ยวจะมีการเล่นเกมกันด้วยนะครับ กับลูกเพราะมัวแต่นั่งสอนอย่างเดียวเบื่อแป๊บเดียวก็เบื่อเนี่ยนะครับ แค่นี้ก็นั่งซนเป็นลิงแล้วเนี่ยนั่งกันไม่ติดเนี่ยนะ แต่อีกอันหนึ่งที่เป็นความท้าทายของเด็กๆก็คือ มันจะมีตัวอักษรเขาเรียกว่า upper case ก็คือตัวอักษรใหญ่กับ lower case ก็คือตัวอักษรเล็กนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ลูกชายคนเล็กของผมก็คือน้องวิลเบิร์ตกำลังมีปัญหาเรื่องของตัวอักษรเล็กนั่นเองครับ ยังแยกแยะไม่ออกยังจำกันไม่หมดดังนั้นวันนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า แล้วถ้า you ทำได้นะ you get a Hot Wheel car บางทีก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเลี้ยงลูกหรือเลี้ยงโลมานะครับ จะให้ทำอะไรแต่ละอย่างก็ต้องมีรางวัลเล็กๆน้อยๆนี่คนหรือโลมา
โลมา
โลมาจะบ้าเหรอครับ โอเค มาเบิร์ต come on sing ABC quickly come on
A B C D E F G H I J K L M N
เฮ้ย เมาปะเนี่ย
เมาครับ
ดื่มอะไรไปครับ
ดื่มเบียร์ครับ
ว้ายนี่นะครับผมนึกว่าดื่มวิสกี้ เฮ้ย พูดเน้นๆหน่อยสิ come on quick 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 เร็ว
A B
Can you say it properly เวลาเราจะให้ลูกเราทำอะไรให้มันถูกต้องตามหลักนะครับต้องบอก Can you do it properly please? Can you say it properly please? Come on.
That's the cute version.
Okay, cute version. You want the cute version? Okay อันน่ารักครับแล้ว
A B C D E F G H I J K L M N O P Q U
R
<laughs>
Q Q เลย
Q S
R
R
R นี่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  Q แล้วก็
R
R
R คือน้องพ่อเหรอ
มัน R ภาษาไทยครับ ตัวอักษร R สิครับ เฮ้ย
S
T
T U V W X Y and Z.
Z do you say Z or Z?
I said Z.
You said Z นะครับ ตัวอักษรเนี่ยนะครับ สุดท้ายของภาษาอังกฤษนะครับ ตัว Z เนี่ยนะฮะจะเป็น
Z.
Z ก็ได้หรือ
<laughs>
Z ก็ได้นะครับ หลายคนก็มักจะถามผมออกเสียงไงดี ผมบอกก็แล้วแต่เลย เพราะอย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับ World War อะไรครับ ที่เป็นซอมบี้ เราชาวไทยเรียก World War Z ตามชาวอเมริกา แต่ถ้าเป็นรถยนต์คันนี้แหละครับ BMW อะไร C4 โอ้ฟังเป็นระเบิดไปนะครับ C4 ต้องเป็น Z4 เห็นไหมบ้านเราเรียก BMW Z4 นั่นเองใช่ไหมครับ คนอังกฤษเรียก Z4 แต่ที่อเมริกาเรียก Z4 นั้นจะเป็น Z หรือ Z ก็ว่ากันไป เรื่องต่อไปในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ หน้าแรกเลยมันก็จะมี upper case กับ lower case ก็คือตัวอักษรใหญ่กับตัวอักษรเล็กเนี่ยนะครับดังนั้น Wilbert Mr. Wilbert Mr. Wilbert are you sure you remember all the upper cases and the lower cases yet? Are you sure you remember them all yet? แน่ใจหรือยังว่าจำได้หมดเนี่ย
I only remember the upper cases.
You only remember the upper cases, but you remember if you want to get a new Hot Wheel car, you've got to get the lower cases too, okay? โอเคนะครับ โอเค so เรื่อง ต่อ
I got a new Hot Wheels car today.
ให้
Tell the truth.
โอเค Wilbert I let you look at it carefully one more time. ให้ดูอย่างชัดนะเอ้ยนั่นมันไก่ แต่ปัญหานะครับก็คือถ้าเป็นเราชาวไทยจะออกเสียง A แต่ฝรั่งออกเสียง A ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราจะต้องออกเสียง Wilbert what's this? A
A
A say
A
A แล้ว A จะมีเสียงอะไรบ้างครับ Wilbert say A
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 เออ
Apple
เดี๋ยวก็ดิ A A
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 เออ
O
ไม่ใช่ O เออ เออ เออ
O O
พอ
O
A alligator
Alligator.
Alligator
Alligator.
Alligator คือจระเข้นั่นเองนั่นนะครับ
Hey.
And what's this? Angelfish.
Angel fish.
Angelfish นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะตั้งใจหาสัตว์เนี่ยนะครับผมที่มีเสียงนะครับ ที่มีความต่างกันของตัวอักษรให้เราได้ฝึกนั่นเองครับต่อไปครับ
Angel.
Wilbert B B B
B.
B
Bear.
Say B ก่อน B
Bubba.
Okay, now look at this is the uppercase นี่คือตัวใหญ่นะครับ and this is the lowercase. You see the lowercase b?
Yes.
Okay, now go bear, bear.
Bear.
มามาหมี
Me.
And what's this?
Buffalo.
Buffalo ภาษาไทยคือ
Why?
ทำไมจะต้องเข้าใกล้มาพูดขนาดนั้นเดี๋ยวมันโดนนะครับ อ่ะต่อไปนั่นนะครับก็คือตัว C ตัว C ก็จะเป็นเสียง k right Wilbert? อย่างเช่น what's this? Lowercase cat, cat what?
Camel.
Camel, okay. แล้วก็ what's this? The black bird, the black bird, come on.
I said
What's the black bird?
the black bird
Is
is
crow.
crow.
Say crow.
Crow.
Okay, camel กับ crow โอเคนะครับ แล้วก็ตัว C นั่นนะครับ ก็เป็นเสียง s ซอโซ่นั่นก็ได้เหมือนกันนะครับ s นะฮะ อย่างเช่นอันนี้ครับคือแบบ cicada
Cicada.
ไม่ cicada cicada
Cicada.
No ไม่ได้ cicado cicada
Cicada.
โอเค ดีมากเลยนะครับ
Cicada.
No นะครับ ส่วนนี้ก็คือตะขาบก็คือ centipede หลังจากที่เราได้มีการเรียนการสอนกันผ่านหนังสือตำราหรือสื่อที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการสอนแบบเป็นทางการกันหน่อยเนี่ยนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเล่นเกมกันนั่นเองครับ เราจะได้เข้าสู่ประเด็นของการ play and learn จะได้เกิดภาวะของเพลิน นั่นเองใช่ไหมครับ
Da da da.
นะฮะตอนนี้ผมก็จะเอาเกมนั่นนะครับ ก็คือเราก็ต้องซื้อ flash card มานะครับ คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูเนี่ยนะครับ แล้วเกมของผมวันนี้จะเป็นงี้ครับก็คือผมจะเอานะฮะพวกตัวอักษรทั้ง 26 ตัวเนี่ยมาตั้งไว้บนพื้นแบบคละกัน I have placed the 26 letters of the alphabet randomly. Randomly ก็คือโดยแบบเรียกว่าคละกันแบบไม่เรียงกันเป็นลำดับนะครับ on the floor. Okay, Wilbert? So you can see, right? This is the uppercase ใช่ไหม The uppercase, right, Wilbert? Okay, so what you have to do is in my hand นะครับในมือของผมเนี่ยนะฮะผมเนี่ยก็จะมี lower case ก็คือตัวอักษรเล็กอยู่นั่นเองครับ หน้าที่ของ Wilbert เนี่ยนะครับก็คือจะต้องเอา lower case นะครับตั้งให้ถูกจุดทั้ง 26 จุด โดย Daddy จะไม่บอก แล้วถ้าอยู่ตั้งได้นะ you ก็จะได้ รถนะฮะจาก Hot Wheel นะครับ ตอนนี้ก็กำลังลดราคากันอยู่นะฮะตามห้างนะครับคันละ 99 บาท ลดกัน 15% นะฮะเยอะแยะมากมายนะครับนะฮะ Are you ready? ไม่ได้ยินเสียงมั่นใจเลย Are you ready?
Yes!
Are you sure?
Yes!
Porsche Taycan by Hot Wheels
Yes!
waiting for you.
Yes!
If you could put the right lowercase on the uppercase, understand?
Come on, let's go!
Shall we go? Wilbert, the first letter is Daniel. Are you ready? Let's go. Okay, what letter is that?
That's T.
That is T, right?
Yes.
T makes a sound T.
Tata.
T, T. Okay, next letter. The second one is this one. Wilbert, let's go. Porsche Taycan waiting for you. What letter is this? What letter is this?
This is F.
F makes a sound F. Okay, good. And next one is this one. Go.
The B B B.
Yeah, well, you could walk around, but where's that? What's that? What letter is that?
B.
B. This way, okay. And the B makes a sound
B.
B. Okay, come here, come here. All right, Wilbert, next one, okay. Next one is this letter.
L.
Daniel.
L.
Okay, Wilbert. Wait, what? What letter is this?
L.
This.
Is L. L.
L, okay. Okay.
L.
Ah, put it down.
L.
All right. What letter is this?
Z.
Z or
Z.
Z? Okay. Z. Okay, put it down. Okay, and the Z makes a sound. Tell the viewers Z.
Z.
Z ทางนี้ทางนี้ Z.
Z.
Z. Okay.
Y and
Daniel. Ah, go.
Q.
Huh?
G.
G or Q? ลุ้นแล้วครับ คุณผู้ชมครับวิลเบิร์ตมักจะมีปัญหาระหว่างตัว G กับตัว Q นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรครับไหนโชว์กล้องนี้โชว์กล้อง ตัว G เหรอไหนลองวางซิเดี๋ยวจะบอกถูกหรือไม่ถูก 3 4 make your decision Q หรือ G ครับ Q หรือ G เอาละครับเอาละครับ ตอนนี้เด็กน้อยนะฮะ Hot Wheel รออยู่นะครับ Is it a G or a Q ถูกต้อง G, and the G makes a sound
J.
not G
G.
or J.
O J.
Okay, good job, good job นะครับ What about this, Wilbert? This one.
E.
E. Okay, ใส่ E สิ
I know what letter is that.
Where's the E? เอาไม่ต้องเดินเข้ามาในนี้ ต้องเดินรอบๆ เดินรอบๆ Walk around, don't walk in. Where's the E? Where's the E?
Hey, Boo, I use all my I oh yeah.
โอเค เก่งมากนะครับ E เก่งมากนะครับ Wilbert, what's this?
Q Q Q.
This is a Q again? ทำไมรักตัว Q จังเลยอ่ะ ฮะ
<laughs>
เบิร์ดเร็วๆสิ คนดูรออยู่เนี่ยแล้ว What is this? What is this?
This is
เอาละครับ What?
a I have to look around for it.
Come here, come here, give it to me, give it to me. นี่คือตัวอักษรที่วิลเบิร์ตกำลังมีปัญหานะครับ ตัวอักษรเล็กตัวนี้นะครับวิลเบิร์ต lower case เร็ว small letters เร็ว come on. What is this?
This.
This one นะหน้าตาอย่างนี้นะ Go find it. อย่าลืม find it แปลว่าหาให้เจอ look for it แปลว่าค้นหานะครับ
Couldn't find it. It's here.
ฮะ Q ด้วยนะ มีปัญหาละโอเค ตัวนี้มีปัญหาเรา mark ไปก่อนนะฮะ Sorry about this one. นี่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 อย่างนี้อ่ะอันนี้แหละเนี่ยที่ you กำลังตามหา This is the one that you like. This is the one that you like. Come on.
Dang dang.
แตนแตนแตนแอะแฮ upside down นั่นมันตัว B upside down สลับสิ Turn it around, turn it around. Okay, good. Now Wilbert, now we have
Hey.
this one. This is a what? Small letters, lowercase of what?
P.
P ใส่ไปแล้ว
Oh yeah.
So what? So what? เร็ว
It's lowercase.
Of what? นี่เรามีเหลืออะไรบ้าง Come on.
It.
We have which letters are left? Which letters are left? แปลว่าเหลือตัวอักษรอะไรเร็ว
A few moments later. Moments later. Moments later. More moments later. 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 Later.
Quick.
N
ฮะ
N
นี่นะ N bye bye Porsche Taycan กลับบ้าน
No. No, red.
อ่ะถ้างั้นเอาให้เอาเร็วๆสิเร็วๆสิ This one, come on, Wilbert.
This one.
What's left? What's left? Come on.
Let me search first.
What's left? Come on.
B.
B นะ B ไปแล้วเร็วอ๋อ
D.
ฮะ
D.
Where's the D?
Here's the D.
Put it down. เร็ว โอเค Now Wilbert, now Wilbert.
Here.
และสองตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้ Wilbert ตัวนี้ก่อน What's this?
It is you.
Huh? Huh? That is a U.
No.
Look carefully at the letter.
Look carefully.
In your hand.
Look at this, dude. Look at this.
Yeah, that's you. That's you.
That's you, and what's that?
It is
Huh?
มันเหลืออะไรบ้างอะ
I only
What's left ไปบัตรแล้วแล้วโอ้โห What's left แล้วคนรอประชุม คนรองานเต็มแล้วเนี่ย แล้ว
I said
I have this and you have that. Quick. W W ก็คือตัวเดียวกันก็คือแม่ทำหายอ่ะแล้ว
I only see W and U left. What?
What? There's another one left. There's another one left. There's another one left. Look carefully. What letter is missing? What letter is missing? ดูดิ What letter is missing?
Missing U.
U. But Daddy has the
U.
So you put the U ก่อนอ่ะ you เอา U ไปไว้ก่อนว่าอ่ะโอเค U ไว้ตรง U อ่ะโอเคได้ป้าแนวโอเค W ย้ำกันอีกครั้งนะครับ W หายไปตอนนี้นะครับ ตอนนี้เหลือตัวไหนอ่ะเออตัวนั้นอ่ะ What's that? What's left? What is left? What's left, Wilbert?
I only see W left. N.
เย้เดี๋ยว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  upside down มันตัว U โอเค And you win the car. Okay. Ah, can you say, Daddy?
<laughs>
Can you open it, please?
Daddy, can you open it, please?
Okay, I give it to you.
Yeah.
And what do you have to say? What's the magic?
Thank you, Daddy.
Thank you what?
Daddy.
Thank you very
Much, Dada.
much. แต่อาโชว์กล้องหน่อยนี่วิ่งไปโชว์กล้องหน่อย
<laughs>
กลางไกลไป Come on.
Daddy รถสวยมากเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถอะไรนะครับ
สวยมาก
ไม่ใช่สวยครับ สวย
สวย
รถสวยมากเลยนะครับ
Yeah.
โอ้และนี่ก็คือนะฮะตัวอย่างของการสอนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ upper case กับ lower case นั่นเองเนี่ยนะครับ ส่วนครั้งหน้านะครับ เราจะมาดูตัวเลขกับการเล่นเกม Math Bingo กับพี่ชายคนโตก็คือ Winston. Winston, come here.
Hi everyone.
Are you ready for the math bingo?
I'm ready.
Okay, next episode นะครับ แต่วันนี้พ่อเหนื่อยแล้ว เมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดสักทีเนี่ย Daddy Home School โอ้กว่าจะสอนอันนี้ได้ มันเหนื่อยแสนเข็ญจริงๆ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เริ่มเข้าใจนะครับว่าการเป็นครูเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ Daddy Homeschool.